สบายดีมาสู้ทุกคนเลยเนาะวันนี้มาพบกับ Khaenna คือเก่าเนาะในช่วงยามเย็นของ <laughs> ของหยังก็แล้วแต่ <laughs> เอานะครับทุกคน สวัสดียามเย็นครับ คุณพ่อเพิ่งกลับมาจากสวนหญ้านะครับ เขาได้เห็ดเห็ดมาด้วยครับ นี่คือเห็ดอะไรครับคุณพ่อ
เห็ด เห็ดคน
เห็ดเห็ดคนนะครับ เห็ดคน ได้เยอะพอสมควรนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรครับคุณพ่อ
โอ้ต้มเจียว
เออต้มเจียว <laughs> อ่าโอเคครับ โอเคครับ รอรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ โอเค งั้นผมจะมาถ่าย คนหนึ่งแหละที่ไม่ที่ไม่ลืมจะเอาข้าวให้น้อง เช้าเย็นเช้าเย็น บ่ายดื่มน้ำ <laughs> โอเค มาทำแหละทำแล้วเลยมาเอามากินเลยจะมันมืดนิดนึงนะครับโอ้มืดมากทุกคนไม่เห็นอะไรเลยช่วยได้ทำแหละแซ่บอ่ะโอเคนะครับ เราก็ให้อาหารทำแร่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ผมก็จะไปช่วยคุณพ่ออ่าทำทำทำเอ้อนะครับ หรือว่าต้มเจียวนั่นเองนะครับ ไปดูกันครับ โอเคครับ <laughs> นี่ครับผมเพิ่งซอยซอยมะเขือมะเขือเสร็จนะครับ
ตาย
โอเคนะครับ แล้วก็ใส่หอมเทียมไปนะครับ แล้วเราก็ใส่ผงชูรสไปครับ โอเค ผงชูรสแล้วจากนั้นเราก็ใส่เกลือครับโอเคมาม่าเผ็ดบ่ใส่อ่ะพ่อ
เออใช่ใช่
ใส่นิดนึงเนาะ
สอง สองหน่วย
ใส่สองหน่วยอ่ะนี่เนาะ
เออ
ได้แล้วบ่นิดเดียวพอแล้วบ่เรากินเผ็ดบ่ได้นะใส่นิดเดียวอ่ะ
มันจะดิบบ่มีจังเลย
บ่มีเนาะ
อืมตอน
อืมจากนั้นก็ตำนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เอามะเขือใส่ใส่ในหม้อน้ำเดือดนะครับ อาจจะมืดๆนิดนึง โอเค นะครับ จากที่ว่าคุณพ่อเขาซอยๆเอาสิ่งสกปรกออกนะครับ เขาก็เอามาล้างน้ำอีกทีนะครับ แล้วก็ค่อยแยก ค่อยแยกเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ให้มันดูสวยงามครับทุกคน ดูน่าอร่อยใช่ไหมครับ แต่ยังไม่ได้กินนะครับ มันยังไม่สุกครับ กลัว <laughs> ครับ ตอนนี้คุณพ่อก็นำมะเขือนะครับ ที่ต้ม ต้มให้มันมันเปื่อยดีครับ แล้วก็มาตำตำผสมกับอ่าเครื่องเครื่องตำที่ผมตำตำไว้นะครับ วันนี้ผมไม่ได้ครัวครับ ผมให้คุณพ่อครัวให้กินครับ เพราะว่าอร่อยมากครับ คุณพ่อกับคุณแม่ทำอาหารโอเคครับ จากนั้นตำเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณพ่อเขาก็จะตักเอาส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ลงไปในหม้อครับทุกคน ลงไปในหม้อแล้ว โอเค
คนให้เข้ากัน
<laughs>
แล้วก็เอาเห็ดลง
นี่นะครับทุกคน โอ้ โอเค
เอาเห็ดลง
ไม่ไม่ไม่ <laughs> ไม่ได้ใช้ช้อนนะครับ ไม่ได้ช้อน ไม่ได้ใช้จอง <laughs> เอามือเลยครับ มันสะดวก กลัวตกครับ
มันว่องไว
ถ้าเราใส่ช้ามันก็จะสุกไม่เสมอกันครับ โอเค
แล้วคนครับ
<laughs>
คนให้เข้ากันแล้วก็เอาความเอาปก
เมนูนี้มันต้มต้มเจียวเห็ดสิบ่หรือว่าเอ
เพราะ
อ๋อเมนูนี้ชื่อว่าเมนูเอนะครับเอเห็ดนะครับเอเห็ดคนนะครับ โอ้โห คนนะครับ คนลงลงไปอยู่ในหม้อแล้ว
แล้ว คนเข้ากันแล้วครับปก
ปกเรียบร้อยนะครับ เพราะ <laughs> โอเค รอให้มันสุกนะครับทุกคน แล้วมาดูกันอีกทีว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงครับ โอเคครับทุกคน ผมก็เริ่มรู้สึกว่ามันหอมเตะจมูกเลยนะครับ ตอนนี้ ผมจะใส่ อ่า ทุกคนรู้ไหมครับว่านี่คือผักอะไรครับ ซึ่งผมเรียกว่าผักอีตู่นะครับ แต่ว่าผมผมผมเดานะ ประเทศไทยเขาน่าจะเรียกว่าผักขะแยงใช่ไหม ผักขะแยง ผมผมจะใส่ผักผักอีตู่หรือว่าผักขะแยงลงไปแล้วนะครับ เพื่อเพื่อเพิ่มความหอมของเห็ดนะครับ ผมใส่ลงไปแล้ว แล้วผมก็จะคนโคเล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  นี่ คนเบาๆ โคเลโคเลโคเลโอเค ผมจะปิดฝาแล้วนะครับ ปิดฝาแล้วอีกประเดี๋ยวหนึ่งผมก็จะปรุงแล้ว โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้ Khaenna ก็จะปรุงปรุงหม้อแล้วนะครับ ทุกคน Khaenna ก็จะมาปรุงปรุงไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะระบายอากาศนิดนึงนะครับ โอ้ดู ผมจะระบายอากาศนิดนึงนะครับ
เอาเอาเอาใคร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 
โอเค ตอนนี้ผมก็จะเอาไข่แผ่นนะครับ ที่ประเทศไทยเขาน่าจะเรียกว่าสาหร่ายนะครับ ผมครับ คุณพ่อก็จะเปิดแล้วนะ ปุ้ม
อืมเออ
ว้าว
อร่อยอร่อยอร่อย
ยังไม่ได้กินครับพ่อยังไม่ได้กิน
อ่า
ยังไม่รู้รสชาติเลย แต่ผมเดานะ สีหน้ามันน่ามันจะอร่อย อร่อยมากๆ ว้าว
โอ้
โอเคครับ เอาใส่พาเข้านะครับ ก็จะมีอืมอะไร
สลัด
สาหร่ายแล้วก็เอาะเห็ดนะครับเอาะเห็ดแล้วก็
เจียว
แจ่วนะครับแจ่วหรือว่าอ่าน้ำพริก น้ำพริกซีฟู้ดดูเซฟเซฟยกไปแล้ว
ยกไป
เรียบร้อยไปเลยบ้วยพอใส่แหละ โอเค นี่ก็คือสถานที่กินข้าวนะครับ <laughs>
มาเด้อเมียมา
โรซ่าดีใจมากทุกคน
เพียง
<laughs> มานะครับทุกคนกินข้าวพร้อมกันนะครับ
ให้ลง เอฟ ซี
โอเคนะครับทุกคนสวัสดียามเย็นครับกับน้องโรซ่า
<laughs>
เอาละครับผมก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนได้มากินเอาะเห็ดนำกันนะครับ ว่าจะเป็นแนวใดนั่น
เฮ็ดอันนี้
ก็
โอ้
มากินนำกันได้เด้อ
อร่อยอร่อยอร่อยมากมาก
เจอกันคลิปหน้าเด้อสบายดี <laughs> กินข้าวกันเด้อ